คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้าง
ค่ะ
คือที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยคุณกันจอมพลังต้องบอกว่าก็ได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรดราม่าที่เกิดขึ้น
ค่ะ บอกต้องหยุดก่อนในเรื่องของชายแดนก่อนหน้านี้ก็ไปช่วยน้ำท่วมก่อนนะคะ
แต่จะบอกให้ว่าตอนนี้ชาวบ้านเรียกร้องแล้วนะ
ลงพื้นที่แล้วนะคะ
ชาวบ้านเรียกร้องบอกว่าคุณกันมาสร้างบังเกอร์ให้หน่อยได้ไหมจุดนี้พื้นที่นี้มีชาวบ้านอยู่เป็นพันแต่ไม่มีที่หลบภัยสุดท้ายคุณกันจอมพลังกับทีมงานก็ต้องไปจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
เอาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเพราะว่าทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะคะบ้านโนนหมากมุ่นค่ะผู้ใหญ่วิทูลศรีสุนทรค่ะพาทีมข่าวเราลงพื้นที่เลยค่ะไปตรงบริเวณตรงนั้นแหละค่ะนี่โอ้โหมีป้ายเป็น standee คุณกันอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะนี่โคกสูงสระแก้วนะคะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยผู้ใหญ่บอกว่าจุดนี้เป็นหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่ติดกับชายแดนที่สำคัญนะคะโอ้โหมีชาวบ้านอยู่เป็นพันๆค่ะ มีบังเกอร์มีนะน้องออมมีค่ะแต่ว่ามี2บังเกอร์
ค่ะ โอ้โฮทำไมมันน้อยจังล่ะ
แล้ว น้อยไปป่ะแล้วทีนี้เขาบอกว่าไอ้2บังเกอร์เนี่ยมันเป็นบังเกอร์เก่าด้วยและเดี๋ยวบอกเราจะยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่2บังเกอร์นั้นถูกสร้างตั้งแต่สมัยสงครามเขมรแดง
ค่ะ
โอ้ยกี่สิบปีแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้โฮ นานมากค่ะ
ใช่ค่ะแล้วสภาพมันจะเป็นอย่างไรล่ะชาวบ้านเขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแน่ๆถ้าเกิดว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นก็เลยอยากจะประสานค่ะขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังให้มาช่วยสร้างบังเกอร์ให้หน่อยทีมงานคุณกันค่ะก็เตรียมแล้วล่ะค่ะไปสร้างบังเกอร์ให้กับชาวบ้านโนนหมากมุ่น2จุดด้วยกันแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็คือที่ตำบลหนองม่วงนะคะอีก3จุดด้วยกันค่ะ จากนั้นทางผู้ใหญ่บ้านวิทูลเนี่ยนะคะก็พาทีมข่าวเรา ไปตรงบริเวณบ้านของตัวท่านเองนะคะแล้วก็พบว่าจุดนี้ไม่ได้มีบังเกอร์หรือหลุมหลบภัยเลยก็วันที่เกิดเหตุปะทะเนี่ยผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านบางรายไม่ได้อพยพก็ต้องอยู่เฝ้าบ้านก็ต้องเข้ามาหลบภัยแล้วหลบภัยโอ้โหคุณผู้ชมฟังแล้วมันน่าตกใจนะน้องออมลองฟังคือการมาหลบภัยครั้งแรกที่ปะทะใช้วิธีการหลบภัยด้วยการหลบอยู่ในท่อระบายน้ำเก่าที่อยู่ใต้ดินเป็นที่หลบภัยแทน
อืม โอ้โฮ
โอ้โห นี่ค่ะแล้วก็โชว์ให้ทีมข่าวเราดูนี่แหละเขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งค่ะพาทีมข่าว PPTV ของเรานะคะไปจำลองเหตุการณ์ถึงวันนั้นที่ต้องวิ่งหนีตายหลบภัยจากบ้านเข้าท่อระบายน้ำตรงบริเวณนี้โอ้แล้วท่อระบายน้ำก็แสนจะแคบซะเหลือเกินคนที่จะเข้าไปได้เนี่ยมีไม่กี่คนเท่านั้นนะคะบางจุดยังมีรอยร้าวอีกต่างหากแล้วก็ทีมข่าวเราเนี่ยลักษณะเหมือนมีการเอามือสอดออกมาจากรูมันมีเหรอคะอ๋อไอ้นี่ใช่ไหมคะมันมีนี่ไงรอยร้าวรอยแตก
อืม มันก็ไม่ได้ปิดให้หมดอะเออเขาบ่อกตรงนี้ก็ยังมีรูอยู่เลยมือยังสอดไปได้เลย
ใช เนี่ย โอ้โหแล้วเอาความ
เกิดกระสุนอะไรตกเข้ามาใส่จะทำยังไง
เอานี่มือสอดมาจริงๆคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เลยมองถึงความไม่ปลอดภัยว่าเดี๋ยวเกิดปะทะกันอีกเนี่ยกลัวว่าชาวบ้านจะได้รับอันตรายนั่นเองนะคะก็อย่างที่เห็นก็เลยอยากจะได้บังเกอร์เพิ่มค่ะ
ก็คือเนี่ยมาตรงนี้เพื่อก็อาศัยท่อระบายน้ำนี่แหละ
อืม
เข้าไปอยู่ตรงนี้
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นท่อระบายน้ำเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
มันไม่ใช่บังเกอร์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แปลว่าตรงนี้เลยถ้าบังเกอร์ที่อยู่ใกล้ที่สุดห่างไปประมาณกี่กิโลคะ
มันก็อยู่ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยมันก็เกือบกิโล
อืม
ซึ่งมันไกลเราก็ต้องอาศัยตรงนี้ไปก่อน
วันนั้นมีแค่คุณพ่อเข้ามาคนเดียว
แล้วก็มีลูกบ้านอยู่
อ๋อ
2-3 หลังที่มาอยู่ร่วมกัน
อืม
แต่ส่วนพวก แม่บ้านเด็กๆก็อพยพไปที่ศูนย์หมดแล้วก็เหลือแต่ชุดที่เฝ้าบ้าน
อืม อืม
ก็ต้องมาอาศัยท่อระบายน้ำตัวนี้ก่อน
อ๋อก็แปลว่าคุณพ่อก็เลยอยากได้บังเกอร์มาเพิ่ม
ใช่ใช่ครับ
อืม
ซึ่ง หมู่หนึ่งโนนหมักมุ่นเนี่ยเป็นชายแดนเราก็อยากได้บังเกอร์
แหมเมื่อกี้นักข่าวยังถามตรงจุดนี้คือมันเป็นบังเกอร์ผู้ <laughs> ใหญ่บอกว่ามันไม่ใช่บังเกอร์เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนะคะท่อระบายน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็อยากจะได้บังเกอร์ค่ะเพื่อความปลอดภัยก็พาทีมข่าวไปดูค่ะอีกหนึ่งจุดมีจุดที่เป็นบังเกอร์ถือว่าเป็นบังเกอร์จริงๆค่ะแต่ว่า40 ปีแล้วคุณผู้ชมอย่างที่บอกสร้างตั้งแต่สมัยเขมรแดงนั่นแหละค่ะแล้วก็โครงสร้างก็อาจจะยังดูแข็งแรงตรงจุดนี้เนี่ยจุคนได้ประมาณสัก 20-30 คนแต่ว่าสภาพค่อนข้างทรุดโทรมค่ะก็เป็นไปตามกาลและเวลานะคะแล้วก็ยังมีดินโคลนค่ะที่เกิดจากฝนตกนะคะก็ไหลเข้าไปข้างในอีกต่างหากจุดนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวทางทีมงานของคุณกันจอมพลังเนี่ยจะปรับปรุงแก้ไขยกบังเกอร์ให้สูงขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีการซ่อมแซมค่ะ ทางทีมงานมูลนิธิกันจอมพลังบอกว่าหลังจากลงพื้นที่สำรวจจุดบังเกอร์ใน2พื้นที่ด้วยกันก็เดี๋ยวจะมีการสนับสนุนทำบังเกอร์2พื้นที่ทั้งหมด5จุดด้วยกันนะคะอย่างที่บอกไป ก็จะมีที่บ้านโนนหมักมุ่น2จุดแล้วก็วัดทศสามัคคีแล้วก็ยังมีพื้นที่โรงเรียนของตำบลหนองม่วงอีก3จุดด้วย ตรงจุดที่บริเวณบ้านโนนหมากมุ่นเนี่ยจะเห็นว่าจะมีผู้สูงอายุอยู่ค่อนข้างเยอะบังเกอร์เดิมมันอยู่ค่อนข้างไกลค่ะคือไม่พอแล้วยังไกลอีกต่างหากด้วยนะคะก็อาจจะต้องมีการใช้เวลาในการดำเนินการสร้างในสักประมาณ3วันถึงจะเสร็จ ส่วนชาวบ้านหลายรายค่ะก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการวางหลักหมุดชั่วคราวตรงหลักเขต 42-47 วันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งก็มีการนัดแนะกับชาวบ้านให้มาที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านโนนหมักมุ่นนะคะก็มีการอธิบายพูดคุยให้ชาวบ้านเข้าใจก่อนจะออกมาบอกกับผู้สื่อข่าว PPTV ของเรานะคะว่าสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยเขากลัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการว่ากลัวว่าจะปะทะอีกแต่เรื่องการปักหลักหมุดต่างๆเนี่ยก็กลัวเหมือนกันเพราะกลัวเดี๋ยวมันจะไปกระทบพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็กลัวด้วยว่าเราจะเสียอธิปไตยของไทยไปก็เลยมีการอธิบายให้ชาวบ้านได้ฟังรัฐบาลเองก็รับปากว่าเดี๋ยวจะสำรวจเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยชาวบ้านจะเข้าไปทำกินในพื้นที่ของตัวเองได้แล้วนะเอาชาวบ้านฟังเสร็จก็อ๋อค่อยสบายใจกันหน่อยละค่ะทีนี้หลักเขต 43-45 เนี่ยบ้านโนนหมากมุ่นนอกจากหลักเขตแล้วก็ยังมีแนวรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้ตั้งแต่หลักเขมรแดง3ฝ่ายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็ต้องรอดูค่ะว่าเดี๋ยวการปักหลักหมุดเขตแดนเนี่ยจะเป็นยังไงต่อลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูค่ะ
ชาวบ้านวิตกกังวลกลัวจะ กระทบ ในพื้นที่ทำกินของตัวเอง ทีนี้ผมก็วันนี้ก็มาทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่า นโยบายรัฐบาลสำรวจร่วมสองประเทศนี่คือปักไป นะครับตามหลัก ซึ่งในกรอบก็คือภายใน 60 วัน นะครับตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นมา ซึ่งชาวบ้านวิตกกังวลก็มาทำความเข้าใจให้รู้ว่าที่ปักไปเนี่ยมันไม่ได้กระทบต่อพี่น้องประชาชนทำความเข้าใจ ซึ่งพี่น้องก็ เข้าใจดีนะครับ
ทีนี้ดูข้อมูลเรื่องของการปักหมุดชั่วคราวกันหน่อยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะก็ต้องเป็นการทำร่วมกันระหว่างไทยเราเองแล้วก็กัมพูชานั่นแหละค่ะก็มีการเตรียมการปักหมุดเขตแดนชั่วคราวช่วงที่1ตรงหลักเขต 42-43 คือเขาก็จะต้องมีการรังวัดกันก่อนก็ใช้ GPS เนี่ยค่ะกำหนดแล้วก็ต้องใช้บินโดรนสำรวจด้วยร่วมกับทางฝ่ายกัมพูชา ก็ถ้าสรุปความคืบหน้าในวันนี้นะคะคุณผู้ชม สามารถรังวัดเนี่ย GPS หมุดควบคุมดำเนินการได้เพิ่ม 16 จุดแล้วก็ยังต้องมีการเอาโดรนเนี่ยบินขึ้นไปเพื่อถ่ายภาพก็ดำเนินการได้ระยะทางเพิ่มเนี่ย 2,100 เมตรถ้ารวมตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงปัจจุบันนะคะรังวัด GPS เนี่ยหมุดควบคุมดำเนินการได้ 40 จุดบินโดรนถ่ายภาพแล้วก็เป็นระยะทาง 4,500 เมตรทีนี้การปฏิบัติการร่วมกันเนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าเป็นความพยายามของทั้งสองประเทศเพื่อที่จะหาข้อยุตินะคะเกี่ยวกับปัญหาเขตแนวชายแดนนั่นเองค่ะ
นี่ความคืบหน้าเรื่องของการปักหมุดชายแดนนะคะ ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด